ครับสวัสดีครับผมติงลี่ธนกรมโนมัยนะครับ ทางช่องขวัญเมืองพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอา พระเบญจภาคีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้ชมครับ มาให้ เพื่อนๆได้ชมและได้ศึกษานะครับเป็นพระสากลนิยมนะครับที่วงการ ยอมรับว่านะครับวงการยอมรับนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็น ท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับท่านได้สร้าง ไว้ที่วัดระฆังโคสิตารามนะครับเมื่อ ตอนที่ท่านยังมี ชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ตอนที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็น ชั้นสมเด็จนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่วัดระฆังนะครับ ท่านก็ได้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังนี้นะครับโดย ท่านนะครับได้ให้ช่างนะครับช่างนะครับ ไปดูแบบไปดูต้นแบบ พระองค์ประธานนะครับพระประธานที่โบสถ์วัดระฆังโคสิตารามนะครับ ดูแบบพระ ประธานที่โบสถ์วัดระฆังนะครับมาดูแล้วก็มาแกะแม่พิมพ์ แล้วก็มาสร้างเป็นพระสมเด็จวัดระฆังขนาดชิ้นฟักนะครับ องค์ที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้ก็คือเป็นสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ A นะครับ พิมพ์ใหญ่ A นะครับซึ่งมีพุทธลักษณะนะครับที่สวยงามโดดเด่นนะครับ สวยงามโดดเด่นนะครับ ดูลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ ผมจะแนะนำลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ เมื่อดูพิมพ์ทรงได้นะครับเราก็จะ เข้าใจนะครับว่า ลักษณะแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยมสากลนั้นเขาดูกันยังไงนะครับ ดูนะครับผม นี่คือ เส้นตัวนี้เขาเรียก เส้นหวายผาซีกนะครับคือเส้น เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มหวายผาซีก บางคนนะครับคนที่ศึกษามาเข้าใจผิดนะครับที่เข้าใจผิดว่าการดูแม่พิมพ์นั้น คนการดูแม่พิมพ์นั้นเขาจะดูแค่เส้นเส้นนี้โยวันนี้แล้วก็เอียงวันนี้ ก็ถูกพิมพ์แล้วไม่ใช่นะครับ พิมพ์ของการดูพิมพ์ของวัดสมเด็จพระระฆังก็คือ ดูทั้งหมดทั้งองค์รวมทุกองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มหวายผาซีก ฐานชั้นที่หนึ่งแข้งหมอนฐานที่สองฐานชั้นที่สามแล้วก็หน้าตัก วงแขนนะครับซอกแขน ซอกแขนทั้งขวาทั้งซ้ายองค์พระ หัวไหล่นะครับไหล่ทั้งสองข้าง เศียรองค์พระแล้วก็พระเกศนะครับลำคอนะครับ พื้นเหรียญ พื้นขององค์พระนะครับ อ่าแล้วก็ลักษณะเส้น ต่างๆเส้นต่างๆเส้นพระทิพย์เส้น แผ่วๆกลางอ่าตัวนี้ระหว่างฐานด้านที่สองกับชั้นที่สามนะครับเนี่ยเส้น เล็กๆบางๆแผ่วๆบางๆนี่คือองค์ประกอบของพิมพ์ทรงของสมเด็จระฆังนะครับไม่ใช่ว่าจะให้ดูไม่ใช่ว่าจะดูแค่เส้นซุ้มแล้วก็ เอียงมาทางนี้มันจะถูกพิมพ์ไม่ใช่นะครับพี่ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็เข้าใจกันให้ ถูกต้องนะครับนะถูกต้องเราจะเล่นพระได้ถูกทางนะครับถูกทางให้เชื่อเชื่อผมนะครับเนาะ ก็ พระสมเด็จพระระฆังองค์นี้นะเป็นพระสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ A นะครับใหญ่ A เรามาดูพิมพ์ทรงนะครับฐานนะครับ เนื่องจากองค์นี้ผ่านการน่าจะผ่านการใช้มาแล้วครับผมได้มาเนาะผ่านการใช้มาแล้ว <coughs> ก็เราสังเกตว่าทุกองค์นะครับก็จะมีร่องฐานหมอเนี่ยก็จะมีร่องนะครับร่องของสมเด็จพระระฆังส่วนมากนะครับทุกองค์เลยนะครับตอนนี้จะต่ำ ร่องกลางฐานหมอเนี่ยนะครับก็ต่ำแล้วก็ค่อยๆโยกไปนะครับเห็นไหมเส้นเส้นล่างๆนะครับมันจะต่ำทางนี้ แล้วก็ค่อยๆโยกสูงตรงนี้ ฐานระหว่างตรงนี้กับฐานนี้นะครับฐานนี้หัวนี้จะใหญ่ จะใหญ่มาใหญ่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 มาแล้วก็ถึงประมาณตรงกลางนะครับตรงกลางแล้วก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็ อ่อนขึ้นแล้วก็ ใหญ่ขึ้นลงมาจะใหญ่ขึ้นปุ๊บแล้วก็ตัดลงมานะครับเป็นแท่งเหมือนแท่งแข้งหมอนสี่เหลี่ยมนะครับเหมือนเหมือนเขียงนะครับนะครับ เหมือนเขียงเป็นเป็นฐานอันนี้เป็น ฐานชั้นที่สองนะครับเป็นฐานสิงห์นะครับฐานสิงห์สังเกตนี่เป็นเป็นขาของฐานสิงห์ลงมาเนี่ยครับเห็นไหมครับแล้วก็เป็น เส้นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เว้าขึ้นมาเว้าขึ้นปุ๊บจะเป็นฐานสิงห์อันนี้ก็จะตัดเป็นนั้นเป็นฐานสิงห์เนี่ยอันเจ้าหัวปุ๊บนะครับ อ่านะครับนี่คือ เส้นผ่ากลางที่เป็นเส้นที่พิจารณาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ฐานตัวที่สองตัวสุดท้ายครับฐานตัวนี้นะครับก็จะมีเส้นผ้าทิพย์นะครับ วางตัวนี้นะครับ เส้นชายจีวรหน้าตักตรงนี้จะสูงนะครับ ตรงนี้จะสูงหัวเข่านี้จะสูงจะสูงแต่พื้น หัวเข่านี้จะสูงสูงกว่าหัวเข่านี้นะครับ สูงลอยลอยนูนขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็ จากพื้นตรงนี้นะครับจะสูงกว่าแล้วก็ค่อยล่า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 ลงไปเมื่อถ้าจริงๆถ้าเราเอาน้ำเทลงตรงนี้น้ำก็จะไหลลงมาทางนี้แล้วครับไหลลงมาหยดลงมาทางนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ที่การดูเนาะ อ่าแต่ว่า ยากที่จะเลียนแบบแบบได้นะครับถอดพิมพ์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ถอดพระถอดพิมพ์ภาพองค์จะเล็กลงมานะครับนะแล้วทีนี้ดู หัวไหล่นะครับยัดซอกไปซอกนี้จะสูงกว่า นี้จะต่ำกว่านะครับ การเหมือนท่านอุ้มบาตรนะครับเหมือนบาตรนะนะครับดูวิธีการเส้นผ้าเส้นชายจีวรนะครับ ซอกคอนะครับซอกคอจะมีลูกกระเดือกนะครับเหมือนลูกกระเดือกเป็นปุ่มเล็กๆนะครับปุ่มเล็กๆนะ วิจิตรนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เนี่ยนี่คือนะครับ เมื่อเราวางเห็นไหมครับเราวาง เราวางตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เส้นพระเกศนะครับ พระเกศ เกศเสียนตัวนี้นะครับพระเกศก็คือ จริงๆเป็นสเกลนะครับสเกลที่เขาวางไว้นะครับนี่นะครับสเกล ที่ ที่ท่านที่ช่างช่างวางสเกลไว้ก็คือวางสเกลให้ตัวนี้ไว้ก็เพื่อทำพระเกศนี้นะครับเกศตัวนี้ให้ให้ ให้เป็นเกศเพื่อเพื่อเป็นการแกะแม่พิมพ์แกะพิมพ์แกะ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 มาเป็นองค์พระนะครับ เนาะ ก็ หวังว่า ทุกคนจะเข้าใจนะครับเข้าใจใน บริบทแล้วก็วรรณะทีนี้เรามาดูวรรณะนะครับพระองค์นี้เป็นวรรณะวรรณะผิวสีน้ำผึ้งนะครับผิวสีน้ำผึ้งนะครับผิวสีน้ำผึ้งนะครับ ผิวสีน้ำผึ้ง อ่า ก็จะมี ผ่านการใช้มา นิดหน่อยนะครับก็มีรอยจ้ำจ้ำเน่าเน่านะครับรอยจ้ำผ่านการ อ่าผ่านสัมผัสเหงื่อก็จะมีการจ้ำเน่าจะมีรอยแตกลายงานะครับ มีรอยแตกลายงานะครับมีรอยรูพุนเห็นไหมครับเป็นรูพุนเป็นรูพุนมีแตกลายงาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เพราะว่าไม่ไม่ได้ลงกล้องจริงๆแล้วจะแตกลายงาเป็นเหมือนลายสังกะโลกนะแตกนะครับไม่แตกบีนะครับ <laughs> แตกลายงานะครับพระพระองค์นี้จะฉ่ำเนื้อมากนะครับฉ่ำเนื้อ อ่า สังเกตนะครับเราก็จะดูนะครับตัวนี้ก็เป็น รูในตรงนี้ก็คือเป็นรูพุนนะครับรูนี่ก็คือเป็นเป็นไม้ไก่กุกนะครับส่องอะไรเราจะเห็นนะครับไม้ไก่กุกที่เป็น อ่ายังอยู่อยู่ครับไม้ไก่กุกเนาะ นะครับอันนี้คือแม่พิมพ์ไม่ชัดเจนอ่าไม่ไม่ใช่แม่พิมพ์ไม่ชัดเจนคือตรงนี้ เนื่องจากพิมพ์พระไม่ตอนที่กดพระนะครับ อาอาจจะอาจจะเป็นท่านยังไม่ล้างแม่พิมพ์นะครับก็ในแม่พิมพ์มันก็จะเขลอะด้วยแป้งหน่อยพอท่านกดลงไปมันก็จะ ทำให้ติดไม่ชัดนะครับติดไม่ชัดหรือบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะเนื่องจากท่านก็ อ่า นะครับแล้วก็ยังยังสวยโดยปกติโดยรวมนะครับอ่าซอกตรงนี้จะลึกมากจะดิ่งตรงมากแล้วก็ตอนนี้จะลาดลงไปนะครับลาดลงไปวิธีการดูคือดูแม่พิมพ์นะครับทางนี้จะละเอียงลาดลงไปนะครับลาดลงไปตรงนี้จะเป็นดิ่งลึกลงไปนะครับเพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดมิติในช่องแขนนะครับช่องแขนที่ตรงนี้ลึกขึ้นมาตรงนี้ต้องแกะลึกดิ่งลงไปตรงนี้จะลึกกว่า ร่องตรงนี้นะครับร่องนี้นะครับ พื้นองค์พระนะครับพื้นองค์พระ โดยรวมนะครับโดยรวมก็ เหมือนแอ่งกระดาษนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับรอยตรงนี้ก็คือ ขอบกระจกนะครับเห็นไหมครับขอบกระจก ขอบกระจกก็คือเป็นเส้นสเกลนะครับเส้นสเกลขององค์พระ ก็จะตีเส้นสเกลไว้ เส้นสเกลไว้นะครับก็จะ กดมาก็จะเห็นเป็นรอยนูนบางๆแผ่วๆนะครับ เหมือนเหมือนนั่นแหละนะครับเหมือนนะครับ เหมือนเส้นผ่าเหมือนเส้นนี้แหละครับเหมือนเส้นหวายผ่าฉีกวิธีแกะนะครับก็แกะเป็นร่องลงไปลงไปแล้วก็กดปุ๊บมันก็เป็นนูนเหมือนตัวนี้แหละครับเป็นขอบกระจก เพื่อให้เวลากดพิมพ์แล้วเราเขาก็จะ เอา เนี่ยมาตัดตัดเฉือนลงไปนะครับเฉือน การตัดนะครับ คนไอ้ นักเลงพระสมัยโบราณเขาบอกว่าเอาตอกตัดก็คือคำว่าตอกนะครับตอกก็หมายความว่า ท่านเอาไม้ไผ่นะไม้ไผ่ไม่เหลาให้เป็นมีดนะครับไม้ไผ่ที่คมๆแล้วก็เฉือนลงไปนะครับเฉือนตัดลงไป เฉือนตัดลงไปตัดลงไปนะครับ คนโบราณนะครับเขาจะไม่ไม่เอาโลหะมาตัดเฉือนนะไม่เอาโลหะมาตัดเพราะเพราะว่าเป็นเคล็ดนะครับเป็นเคล็ดในในในการทำพระของท่านนะเป็นครูในที่ท่านเรียนมานะครับเขาจะไม่เอา เอาโลหะเป็นมีดมาตัดนะครับก็จะเอาเป็น ไม้ไผ่ ไม้ไผ่แล้วก็เหลาให้เป็นมีดนะมีดคมๆแล้วก็ มาเฉือนลงนะครับอ่ามันก็เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นรอยเป็นริ้วๆเป็นริ้วๆเหมือนเส้นตอกนะครับเป็นเส้นตอกแล้วก็มีการครูดนะครับนั่นแหละคือไม้ไผ่ถ้าเป็นมีดนะครับถ้าเป็นมีดพวกนี้นะครับเป็นมีดมันจะไม่มีนะครับนะก็สังเกตดูดีๆนะครับวิธีการพิจารณานะครับ อ่า ในนี้อ่าดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูผิวพรรณเนาะนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมครับมี องค์นี้นะครับเห็นไหมครับมีการมีรอยเฉือนมีความแน่นนะครับอ่าเพราะองค์นี้ เนื่องจากท่านนะครับเนื่องจากท่านจับมวลสารมา น้อยนะเม็ดมวลสารมาน้อยปุ๊บพระก็จะบาง องค์ไหนที่ท่านจับก้อนใหญ่ๆมาพระก็จะหนานะครับอ่า พระหนาพระบางไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกันนะครับว่าเราจะ อ่าเป็นการันตีเป็นพระแท้หรือพระเก๊ <laughs> ไม่เกี่ยวกันครับแค่เป็นองค์ประกอบเฉยๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดหัวใจ ฝากคอมเมนต์ ถามได้นะครับถามได้ตอบได้นะครับผมคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดค่าการมองเห็นผมด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ผมโดนปิดกั้นเยอะมากเลย เอ ไอ มากด ปิดกั้นการมองเห็นผมเยอะเลยผมบล็อก เอ ไอ ไปเยอะเลยนะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีขอทุกท่านชมพระ ด้วยมีความสุขนะครับนี่ครับเอาตัวจริงให้ชมเลยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย